ในวันนี้ประเทศไทยได้กลายเป็นจุดสนใจของสื่อทั่วโลกอีกครั้ง เมื่อมีการประกาศนโยบายใหม่จากนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย ซึ่งหลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นการเปลี่ยนทิศทางสำคัญของประเทศในอนาคต นโยบายใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่คำพูดทางการเมืองเท่านั้น แต่สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาที่มุ่งเน้นความมั่นคง ความยั่งยืนและการสร้างศักยภาพใหม่ให้กับคนไทยทุกกลุ่ม นายกรัฐมนตรีได้กล่าวในระหว่างการแถลงข่าวว่า ประเทศไทยจำเป็นต้องก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ และเริ่มต้นยุคใหม่ขององค์การบริหารจัดการที่โปร่งใส มีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง หนึ่งในจุดเด่นของนโยบายใหม่นี้คือการเน้นย้ำเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยเฉพาะการสนับสนุนธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี รวมถึงการส่งเสริมเทคโนโลยีท้องถิ่นเพื่อให้ไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ภาครัฐเตรียมเปิดโครงการสนับสนุนเงินทุน การอบรมทักษะดิจิทัล และการเชื่อมโยงตลาดระหว่างประเทศเพื่อให้ผู้ประกอบการไทยสามารถแข่งขันได้ในระดับโลก นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงการปรับระบบภาษีและโครงสร้างทางเศรษฐกิจ เพื่อดึงดูดนักลงทุนต่างชาติให้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในตลาดไทย นโยบายใหม่ยังมุ่งเน้นด้านการปฏิรูปการศึกษา โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าอนาคตของประเทศขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนไทย ระบบการศึกษาจะต้องปรับให้เข้ากับยุคดิจิทัลและเทคโนโลยีแห่งอนาคต ตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงอุดมศึกษา จะมีการเพิ่มหลักสูตรด้าน เอ ไอ หุ่นยนต์และการคิดเชิงวิเคราะห์เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ที่สามารถปรับตัวได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ภาครัฐยังตั้งเป้าที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของครู และลดความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียนในเมืองกับชนบท อีกด้านหนึ่งที่ได้รับความสนใจคือเรื่องความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ นายกรัฐมนตรีระบุว่ากองทัพไทยจะถูกปรับโครงสร้างให้ทันสมัยมากขึ้น เน้นการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศในประเทศเอง เช่นโครงการพัฒนาโดรนป้องกันภัยทางอากาศ ระบบเรดาร์อัจฉริยะและการผลิตยุทโธปกรณ์ด้วยเทคโนโลยีของไทย เพื่อให้กองทัพมีศักยภาพในการป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสงครามไซเบอร์หรือการก่อการร้ายทางเทคโนโลยี นอกจากนี้นโยบายใหม่นี้ยังเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง โดยรัฐบาลตั้งเป้าที่จะลดการปล่อยคาร์บอนภายในปี สองพันสี่สิบ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศ มีโครงการส่งเสริมพลังงานสะอาด เช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมและการผลิตไฟฟ้าจากชีวมวลเพื่อสร้างความยั่งยืนทางพลังงานและลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล ประเทศไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยีพลังงานสะอาดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในด้านสังคมนายกรัฐมนตรีได้เน้นการลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ เพิ่มสวัสดิการให้กับประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุเกษตรกรและแรงงานนอกระบบภาครัฐเตรียมขยายโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเพิ่มวงเงินช่วยเหลือเพื่อให้ประชาชนสามารถรับมือกับค่าครองชีพที่สูงขึ้น พร้อมกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุข เช่นโรงพยาบาลประจำจังหวัดและศูนย์แพทย์เฉพาะทางที่ทันสมัย สิ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับนโยบายนี้คือแนวคิด Thailand Vision สองพันสามสิบห้า ซึ่งเป็นแผนระยะยาวในการยกระดับประเทศให้เป็นหนึ่งในผู้นำของภูมิภาค ทั้งด้านเทคโนโลยี ความมั่นคง และเศรษฐกิจสีเขียว โดยจะมีการร่วมมือกับหลายประเทศพันธมิตรเพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและความรู้ พร้อมตั้งเป้าดึงดูดการลงทุนกว่าแสนล้านบาทภายใน ห้า ปีข้างหน้า เสียงตอบรับของประชาชนมีทั้งความคาดหวังและความสงสัย หลายคนเห็นว่านี่เป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่ประเทศไทยจะปรับโฉมตนเองให้ทันสมัยและมีบทบาทมากขึ้นบนเวทีโลก ขณะเดียวกันก็มีผู้วิจารณ์ว่าการดำเนินนโยบายต้องมีความชัดเจนและโปร่งใส เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกับแผนพัฒนาในอดีตที่ไม่ประสบความสำเร็จ โดยรวมแล้วการประกาศนโยบายใหม่นี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี การปฏิรูปด้านเศรษฐกิจการศึกษาและความมั่นคงทั้งหมดล้วนเป็นสัญญาณว่ารัฐบาลตั้งใจจริงที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับประเทศ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจกลายเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นสู่ระดับที่ทั่วโลกต้องจับตามองอีกครั้ง และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยเชื่อมั่นในพลังของตนเองมากกว่าที่เคยเป็นมา หลังจากการประกาศนโยบายใหม่ของนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทย สังคมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศต่างจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะนโยบายนี้ไม่เพียงสะท้อนถึงแนวคิดการบริหารประเทศในระยะสั้นเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของวิสัยทัศน์ระยะยาวที่ต้องการเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศให้แข็งแกร่งขึ้นในทุกมิติ จุดประสงค์ของรัฐบาลคือการสร้าง ประเทศไทยยุคใหม่ ที่สามารถแข่งขันได้ในระดับโลก โดยไม่ละทิ้งเอกลักษณ์และคุณค่าทางวัฒนธรรมของชาติ การแถลงข่าวครั้งนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศของความคาดหวัง และความรู้สึกตื่นตัวของทุกภาคส่วน หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการปฏิรูประบบราชการ รัฐบาลประกาศว่าจะลดความซ้ำซ้อน ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาแทนที่ระบบเอกสารแบบเก่า เพื่อให้การบริการประชาชนมีความรวดเร็วและโปร่งใสมากขึ้น นายกรัฐมนตรีกล่าวอย่างชัดเจนว่าการบริหารภาครัฐในยุคใหม่นี้จะต้องทำงานเหมือนภาคเอกชน มีประสิทธิภาพสูงตอบสนองไวและมีความรับผิดชอบต่อประชาชนทุกคน โดยรัฐบาลจะจัดตั้ง ศูนย์ข้อมูลกลางแห่งชาติ เพื่อรวบรวมข้อมูลทุกภาคส่วนทั้งเศรษฐกิจการศึกษาการเกษตรและความมั่นคงเพื่อใช้วิเคราะห์แนวโน้มและตัดสินใจเชิงกลยุทธ์อย่างแม่นยำ ในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมประเทศไทยเตรียมเปิดตัวโครงการ Digital Thailand ห้าจุดศูนย์ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล โครงการนี้จะเน้นการสร้างโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงครอบคลุมทั่วประเทศ การพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ในหลายจังหวัดและการผลักดันสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีให้เติบโตอย่างยั่งยืน รัฐบาลยังตั้งเป้าที่จะให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางด้าน เอ ไอ และเทคโนโลยีหุ่นยนต์ในภูมิภาคอาเซียน โดยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและบริษัทเทคโนโลยีจากต่างประเทศ เพื่อถ่ายทอดความรู้และฝึกฝนบุคลากรในประเทศให้พร้อมสำหรับโลกอนาคต ในส่วนของเกษตรกรรมซึ่งถือเป็นหัวใจของเศรษฐกิจไทย รัฐบาลได้เปิดตัวนโยบาย Smart Farming Thailand ที่เน้นการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เช่นการใช้โดรนในการพ่นปุ๋ยและยาฆ่าแมลง การใช้ระบบ ไอ โอ ที ตรวจวัดความชื้นในดินและการนำ เอ ไอ มาคำนวณผลผลิตเพื่อช่วยลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร นอกจากนี้ยังมีโครงการสนับสนุนให้เกษตรกรรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในภาคการเกษตร โดยรัฐบาลจะให้ทุนการศึกษาและจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างคนรุ่นใหม่ที่เข้าใจทั้งเทคโนโลยีและการบริหารธุรกิจการเกษตร ด้านการต่างประเทศนายกรัฐมนตรีได้ประกาศแนวทางใหม่ในการขยายความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจทั่วโลก ภายใต้แนวคิด สมดุลแห่งอำนาจและผลประโยชน์ร่วมกัน ประเทศไทยจะยังคงรักษาความเป็นกลางทางการเมือง แต่จะเพิ่มบทบาทในด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในเรื่องการค้าข้ามพรมแดน การพัฒนาเส้นทางคมนาคมและความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเล ในด้านสังคมและวัฒนธรรมรัฐบาลตั้งเป้าที่จะผลักดันให้ประเทศไทยเป็น ประเทศแห่งความสุขและความเท่าเทียม นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทุกคนในสังคมควรได้รับโอกาสเท่ากัน โดยจะมีการส่งเสริมสิทธิสตรีเด็กและคนพิการให้เข้าถึงการศึกษาและการทำงานมากขึ้น พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชนท้องถิ่นให้ดีขึ้น รัฐบาลจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้คนทั่วโลกได้รู้จักความงดงามของไทย ทั้งในด้านอาหารดนตรีและศิลปะพื้นบ้านเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนและกระจายความมั่งคั่งอย่างทั่วถึง ประเด็นสิ่งแวดล้อมยังคงเป็นหัวใจหลักของนโยบายครั้งนี้ ประเทศไทยจะดำเนินโครงการ Green Nation เพื่อลดปัญหามลพิษทางอากาศและขยะพลาสติก โดยภายในปี สองพันสามสิบ ประเทศไทยจะห้ามใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดในทุกภาคส่วน ทั้งภาคครัวเรือนอุตสาหกรรมและการคมนาคมมีการวางแผนจะเปลี่ยนรถประจำทางและแท็กซี่ทั้งหมดให้เป็นระบบไฟฟ้าภายใน สิบ ปี เพื่อช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง ในช่วงท้ายขององค์การแถลงข่าวนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถ้อยคำที่สร้างแรงบันดาลใจแก่คนทั้งประเทศว่า ประเทศไทยจะไม่เดินตามใครแต่จะเดินด้วยเท้าของเราเองด้วยความมั่นใจและศักดิ์ศรีของชาติไทย ประโยคนี้ได้สร้างกระแสอย่างมากในโลกออนไลน์ ผู้คนต่างออกมาแสดงความเห็นและให้กำลังใจรัฐบาลในการผลักดันนโยบายนี้ให้สำเร็จ แม้ยังมีคำถามจากหลายฝ่ายถึงความเป็นไปได้ในการดำเนินงานและงบประมาณที่ใช้ แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือเจตจำนงของรัฐบาลในการสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง หลายคนมองว่านี่คือโอกาสทองที่ประเทศไทยจะก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆและก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง ความก้าวหน้าและความมั่นคงที่ยั่งยืนหากนโยบายนี้สามารถขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องและโปร่งใส ประเทศไทยอาจกลายเป็นหนึ่งในประเทศต้นแบบของโลกในด้านการพัฒนาอย่างสมดุล ทั้งเศรษฐกิจเทคโนโลยีและคุณภาพชีวิตของประชาชนนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่คนไทยจะได้ภาคภูมิใจในประเทศของตนเองมากกว่าที่เคยเป็นมา หลังจากนโยบายใหม่ของนายกรัฐมนตรีถูกประกาศออกมา เสียงสะท้อนจากทุกภาคส่วนของสังคมเริ่มดังขึ้น บางคนมองว่านี่คือความหวังครั้งใหม่ของประเทศไทยที่รอคอยมานาน ขณะที่บางฝ่ายยังคงตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้และความต่อเนื่องของนโยบายนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เห็นได้ชัดคือรัฐบาลเริ่มขยับอย่างจริงจัง โดยมีการจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจในหลายด้านเพื่อขับเคลื่อนโครงการให้เกิดผลในระยะสั้นและระยะยาว สิ่งที่น่าสนใจคือการปรับทิศทางขององค์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ รัฐบาลประกาศโครงการก่อสร้างระบบคมนาคมใหม่ทั้งถนน รถไฟความเร็วสูงและท่าเรือน้ำลึกเพื่อเชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคและสร้างเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ ไทยจะกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของอาเซียน โดยมีการวางแผนเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจกับจีน ลาวเวียดนามและมาเลเซีย ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างประเทศและเปิดโอกาสให้ธุรกิจไทยเข้าสู่ตลาดโลกมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีแผนสร้าง เขตนวัตกรรมเศรษฐกิจ ในหลายจังหวัดเพื่อดึงดูดการลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ไฟฟ้าและระบบอัตโนมัติ ในด้านการพัฒนาเมืองรัฐบาลได้วางแนวทางปรับปรุงเมืองใหญ่ให้กลายเป็น เมืองอัจฉริยะ ที่มีระบบจัดการจราจรอัตโนมัติ การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และระบบกล้องรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะ ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการจราจรและอาชญากรรมในเมืองใหญ่ เช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่และภูเก็ตขณะเดียวกันก็จะมีการยกระดับเมืองรองให้กลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจภูมิภาค เช่นขอนแก่นนครราชสีมาและสงขลาเพื่อกระจายความเจริญและลดความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบท ภาครัฐยังให้ความสำคัญกับบทบาทของคนรุ่นใหม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคนรุ่นใหม่คือพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ รัฐบาลจึงเปิดโครงการ Thailand Future Generation เพื่อสนับสนุนแนวคิดสร้างสรรค์ของเยาวชน ทั้งในด้านสตาร์ทอัพนวัตกรรมสังคมและเทคโนโลยีอนาคตโดยรัฐบาลจะให้ทุนสนับสนุนโอกาสในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับต่างประเทศ และเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายของชาติ นโยบายด้านสาธารณสุขก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ รัฐบาลตั้งเป้าที่จะปรับปรุงระบบโรงพยาบาลให้ทันสมัยและครอบคลุมมากขึ้น มีการขยายโรงพยาบาลประจำอำเภอและศูนย์แพทย์เฉพาะทางในทุกภูมิภาค พร้อมกับผลักดันการแพทย์ดิจิทัล เช่นระบบปรึกษาแพทย์ออนไลน์การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการวินิจฉัยโรคและระบบจัดการข้อมูลสุขภาพของประชาชนแบบรวมศูนย์ เพื่อให้การรักษามีความรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีได้เน้นย้ำอีกครั้งว่า นโยบายใหม่นี้ไม่ใช่เพียงแผนการทางการเมือง แต่คือ พันธกิจแห่งชาติ ที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนรัฐบาลพร้อมเปิดรับข้อเสนอและเสียงสะท้อนจากทุกกลุ่ม เพื่อปรับนโยบายให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคม และเพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าตนเองมีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตของประเทศ บรรยากาศในสังคมหลังการประกาศนโยบายนี้เต็มไปด้วยความตื่นตัว ผู้คนเริ่มพูดถึงแนวทางใหม่ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของชาติได้จริง หลายคนเชื่อว่านี่อาจเป็นโอกาสที่ประเทศไทยจะก้าวพ้นจากวงจรการเมืองและปัญหาเศรษฐกิจที่ซ้ำซากยาวนาน และเดินหน้าสู่ยุคใหม่แห่งความรุ่งเรือง หากรัฐบาลสามารถทำให้แผนงานเหล่านี้เป็นจริงได้ ประเทศไทยอาจไม่เพียงแต่กลับมามีความมั่นคงทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังจะกลายเป็นประเทศที่คนทั้งโลกต้องยอมรับในศักยภาพและความสามารถของคนไทยอีกครั้ง นี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่อาจพลิกประวัติศาสตร์ของประเทศไทยในศตวรรษนี้อย่างแท้จริง